ธรรมศาสตร์แม่นผู้ชาย
โอ้ เออๆๆๆ ก็คือว่าแหละการร่ำการเรียนถ้าเราบ่ตั้งใจใส่มันก็บ่รู้อีหล่าเอ้ย ส่วนหลายก็ตั้งใจใส่หั้นล่ะ
โดย
ถ้าเราเฮ็ดเมินๆ เราบัดลืมได้บาดนี้
โดย มันลืม
แม่นบ่
เพิ่นถามคืน เอ้าบ่ตอบ
อืม อืมเอ้าคือน้องหมวยนี่คือ เคยอันนั้นมาแล้วบ่ล่ะแบบสอบเสังได้ที่หนึ่งที่สองเคยแล้วบ่แต่เรียนมานี่
ก็เพิ่นยัง คะแนนยังบ่ทันออก
โอ้ กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะสาวนวลก็อยู่บ้านแม่น้องมวยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอ่ะทางสาวนวลก็สิไปรับทางน้องมวยเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคือเห็นแบบๆเพิ่นขึ้นมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นอ่าซ่อนก้นรถหรือว่าเพิ่นขับรถบ่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าก็เลี้ยวไกลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อ่ะจังใดก็ทางสาวนวลก็สิไปรับทางน้องมวยเพิ่นก่อนเนาะก็บ่ได้หาเพิ่นนั่นมาหาเพิ่นหลายมื้อแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยก็สิโออ่าสิเข้าไปโอไปลมน้ำน้องเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยฮะจังใดก็ทางสาวนวลก็สิไปรับทางน้องมวยเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยโดยทางน้องมวยเพิ่นมาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าโตโหเพิ่งเห็นสาวน้องมวยขับรถมาเองนี่เออเด้อผู้จิ้วรถนี่อ่าคนงาม อืม สบายดีเด้อล่ะเด้อ โดยสบายดีอ้าขับรถเก่งน้องมวยนี่ เออรถไผล่ะนี่
รถหมู่
รถเจ้าบ่เออเออเออเพิ่งเลิกเรียน กินข้าวกินน้ำแล้วบ่อีหล่ะ อ้าวข้าวเที่ยงบ่ได้กินอีกเลย
ข้าวเที่ยงนั้น กินอิ่มแล้วกินแข่งกับบ่าวหยังเกาะวะ
ฮะกินแข่งกับบ่าว
บ่า
<laughs> บ่าวหยังน่ะ
อั่น บ่าวหยังเกาะมากับสาวมุกดาน่ะ
เอ้ากินอยู่ไสอีหล่ะ
กินแบบกินแข่งกัน
กินอยู่ไสแหละ
กินอยู่นี่
โอ้เพิ่นซื้อข้าวผัดมาฝากบ่
กินของแม่แบบปะทะกันเลย
เออ
อันที่หนึ่งน้องชนะ แต่บัดสองบ่แพ้
บ่ เอ้าบ่แพ้ไผบ่แพ้บ่บ่ท่าบ่
โดยบ่ท่าเพิ่นชนะรอบที่สอง
เออ เออเออ
ของทาง
<laughs> เลยหากินน้ำกินในก่อนก็ได้เด้ออีหล่าเด้อ เลยเลยให้ทางน้องเพิ่นกินน้ำกินในไปพี่น้องเอ้ย
ถึงญาติน้ำจอกแก้ว
ฮะสิจอกเดียวบ่ล่ะ อืม เจ้าก็สิกลับพุ่นบ่เจ้าบัดนี้
บ่เราสิไปหาพ่อเรา
โอ้สิไปหาพ่อ อันนี้คือมาส่งเพื่อนหมู่อ่า พ่อก็เฮ็ดเวียกอยู่พู้น ไกลเติบบ่อีหล่ะไปหับ
ในตลาดโลก
อืม ตลาดโลกเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่นี่
โดย
อืม อืมอืม ทางเจ้าแล้วมาส่งอันน้องมวยก่อน เออเออเออมีน้ำใจมาส่งเพื่อนก่อน
เลือก
<laughs>
แม่น้องมวยกับกับสาวหลาว่าไผงาม
<laughs> โอ้ทางนั้นก็จักแม่นหยังพู้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยประมาณก็จะบอกแม่น้องมวยนั่นแหละ
<laughs>
ตัดคอเลยวะ สรุปสรุปว่า
เรียนวิชาหยังอีหล่ะมื้อนี้
มื้อนี้เรียนอนามัยรวมกับเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมแบบว่าเตะบานแข่งกันแล้วก็
เขาบอกความงามเออว่าแม่น้อง
ซ้อม เออแม่น
หึ
สาวหลาไผงามเนาะ
มันแบบใดน่ะ
บ่แม่นกิจกรรมแบบว่าเขาเตะบานแข่งกันแล้วเราไปเบิ่ง
เออ
แล้วก็ไปอนามัยถ้าบ่ไปก็อาจารย์ก็สิร้าย
โอ
เพราะว่าทุกทุกวันศุกร์ตอนแลงแม่นเพิ่นให้ไป
้ อืม โดยๆหาบ่อนนั่งติล่ะพักผ่อนจักหน่อย บ่นั่ง เอ้อถือว่ายังห้าวอยู่นี่ <laughs> เออ ไปแบบอ่าเฮ็ดแบบพวกเกี่ยวกับกีฬา
โดย
อานึกว่าเรียนภาษาอิหยังนะ
ตอนแลงบ่ได้เรียน
ม่วนบ่น้องมวย
ม่วน
ม่วน
โดย
เออรู้จักกับหมู่กับครู
ตอนเช้านี่ก็เสัง
บ่ตอนเช้าก็เซ็ง
เสังเลข
เซ็งเลขอืม อันนี้คือน้องหยังก่อนะลืมชื่อแล้วนะฮะ
น้อง น้องตุ๊กตา
บุตรหยัง
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา โอ้ชื่องามอีหลีพ่อแม่พี่น้องเห็นแต่ เอฟ ซี เพิ่นทักมาว่า อันน้องตุ๊กตานี่ก็เป็นตาฮักตาแพงหลายเนาะว่าซั่นไผน้อน้องตุ๊กตา มาคิดเบิ่งเออคนที่นั่งเรียงกับอันน้องมวย
โดย
ลืมชื่ออีหล่าเอ้ยเออ เอฟ ซี เพิ่นจื่อได้เพิ่นเบิ่งคลิปเด้อืมเป็นตาฮักตาแพงหลายเพิ่นว่าเพื่อนน้องมวยว่าซั่น
กับแม่มวย
<laughs>
บ่าวพัดเลือก
เออ โอ้จักแม่นหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางนั้นก็โอ้โอ้ย
สาวหลางามงามงามจิตใจ
<laughs>
เจ้ายังบ่ฮู้อันนี้เลยงามจิตใจ
<laughs> ยังน้องมวยเห็นแล้ว
เป็นหยัง
อืมอื
เจ้าฟังความหมายเด้อแม่น้องมวยที่เราว่าสลางามก็คือบริเวณหน้าตาเราอะ
ม ไอ้ล่ะสิไปหาพ่อบ่ล่ะ
สาวหลา
ยังเล่นนำเพิ่นก่อนหนึ่ง
โอ้นึกว่าอีหล่ะพาไปแล้วก็ไปเด้อล่ะเด้อเฮ้ยว่าเจ้าคาเวียกคางาน
ห้าโมงพ่อเพิ่นเลิกเวียก
อืมตอนนี้มันกำลังสี่โมงบ่ล่ะ
สี่โมงสี่สิบจึ่งไปก็ได้
เออ โอ้เออๆๆสี่โมงสี่สิบไปก็ได้โอ้อืมๆ
แต่งโตแต่งหยังแล้ว
มื้ออื่นคือวัน
วันเสาร์
เสาร์คือหยุดบ่
โดย
สิพากันไปทางใดมื้ออื่นน่ะ บ่ได้ไปไส
มื้ออื่นเผื่อแม่ว่างก็ แม่น่าจะพาไปเบิ่งที่ดิน
ไปเบิ่งที่ดิน
โดย
อืม ไปเบิ่งแบบใดล่ะ
บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ไป
อืม ไปเบิ่งดินแบบ อ่า ไปเบิ่ง อ่า ย้านหญ้าย้านหยังเกิดจั่งซี้บ่
โดย
เออ
สิได้เก็บกวาดอนามัย เพราะว่าเพิ่นสร้างให้เราแล้ว
อืม
เฮ็ดให้เราแล้ว เราก็ต้องหมั่นเพียรเอาใจใส่
อืม โดยโดย อืม น้องหมวยคิดว่าเพิ่นซื้อดินซื้อดอนให้แล้วก็คิดว่าเราก็ต้องไปเบิ่งบัวระบัดแปลง
โดย บ่ได้ว่าขัดสี
อืม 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 คิดว่าสิไปแปลงอิหยังก่อนอีหล่ะ
แนวใด ก็หรือว่า กวาดอนามัยบ่ หรือว่าหักไม้หักตอก เก็บจูดแบบนี้
อืม เผื่อว่าย้านอันน่ะอิหยังเดะ ย้านมันเกิดมันหยังมันรก
โดย มัน
อืม น้องตุ๊กตาก็สิไปช่วยเพื่อนอยู่บ่
บ่รู้
ยังบ่รู้ เออ ก็ขี่รถสองคันเดะถ้าว่าไปเนาะล่ะ
โดย
อืม
อัดสามไปก็ได้ คันเพิ่นอยากไป
อัดสามก็ได้ อ้า น้องหมวยอยากให้เพื่อนไปนำอัดสามก็ได้ว่าซั้น <laughs>
จั่งม่วนอยากให้เพิ่นไปนำ
เออ ไผเป็นคนขับส่วนหลายล่ะ
ส่วนหลายก็สองคนเรานี้
สองคนเปลี่ยนกัน
หรือว่า โดย เป็นกลาง
อืม รู้บ่ว่าแม่เป็นหยังมื้อนี้
แล้ว
เออ เพิ่นเป็นหยังอีหล่ะ
เพิ่นรถล้ม
รถล้มในเรือนนี่
โดย รถล้มอยู่หม้องแถวเรือน
อืม
จนกะต่าก็เลยอยากหัก
ว่าเป็นวินว่าซั้นบ่
โดย แบบเราเว้าว่า
อืม
เราก็บอกเพิ่นอยู่ว่าแม่ ถ้าเจ้าเมื่อยแรงหลายเจ้าก็พักผ่อนก็ได้ เซาเมื่อยก่อนก็ได้ ถ้ามัน
อาๆ
มันเป็นหยังมาแบบว่า ดีแล้วที่ อั่น บ่ล้มอยู่ทาง
แม่นอีหล่าเอ้ย
ถ้าไปล้มอยู่ทางนี่ไผสิช่วย
อืม น้องหมวยเว้า
เคยบอกเพิ่นอยู่
แนะนำแม่บ่
โดย แต่ว่าเพิ่นก็ว่า เอ้า ลูก ถ้าบ่ไปก็บ่มีกิน ก็แม่นความเพิ่นอยู่ แต่ว่าเราก็อยากให้เพิ่นพักผ่อนแหน
อื่ ม แม่นความเจ้า
โดย
อยากเพิ่นพักผ่อนอีกอย่างเพิ่นก็นอนบ่เต็มอิ่มบ่อีหล่ะ
โดย แบบว่าประมาณห้าโมงยังมืดมืดเพิ่นขี่รถไปตลาดผู้เดียว ตื่นยังบ่ทัน
ห้าโมงแลงนี่
ห้าโมงเช้า
อืม คือไปแต่เลิกแท้
ตลาด บ่รู้
อืม ให้แม่ไป อั่น สรวยซะตอนหกโมง
โดย
อืม ไปซื้อเครื่องมาพร้าว เพื่อเฮ็ดเพื่อรับเพื่อแต่งเนาะ
โดย
อืม อือๆๆ <sighs> ไปแต่เช้าแหล้วเผื่อย้านบ่แล้วแม่เจ้าก็ย้านบ่แล้วเครื่องแล้วของ ก็ระวังที่อันนั้นล่ะเป็นวินเป็นเวียนหั้นล่ะ น้องหมวยก็เป็นลุเนาะ
โดย โดย
อืม เบิ่งแม่เด้อล่ะเอ้ย เออ ไปไสมาไสก็คือว่าแหละ อืม ส่วนหลายก็สมมุติว่าเจ้ามื้ออื่น สมมุติว่า <clears throat> อยากให้แม่ไปตลาด เจ้าก็ต้องขับรถให้แม่
สอนบ่ได้
หือ
ยังสอนเพิ่นบ่ได้
เจ้านะสอนแม่บ่ได้
โดย ถ้าส่ำนี้บ่หรือว่าส่ำอาเมฆนี่แม่นได้อยู่ แต่ว่า
มันเป็นหยังล่ะอีหล่ะ
มันบ่แม่นเว้าให้เพิ่นเนาะ ว่าเรา เราก็ครึงบ่แพ้
อืม ซึ่งเพิ่นบ่แพ้
โดย ครึงเพิ่นบ่แพ้
โดยโดย
ถ้าส่ำนี้แม่นน้องครึงได้อยู่
อืม ซั้นบ่
โดย ส่ำน้องเมน้องหยังนี่ได้
อืม ว่าโตเพิ่นก็แบบเราครึงบ่ได้ ว่าตีนเราครึงบ่ได้เนาะ
โดย
อืม เวลาสิไปต้องครึงก่อน
โดย
สมมุติสิหยุดจะก็ต้องเอาตีนค้ำไว้ก่อน
ต้อง ต้องครึงก่อน ถ้าบ่ซั้นแม่นครึงเพิ่นบ่ได้
<laughs> เออ
บ่กล้าสอนเพิ่น
จักแหล้วแบบ อั่น เวลาเจ้าขับตื๊ดไปก็แล้ว แม่เอ้ย เวลาเราจอดแล้วเจ้าเอาตีนค้ำไว้เด้อว่าซั้น <laughs> อืม ย้านแม่เป็นวินเป็นเวียนหั้นแหละ ก็อย่าปล่อยแม่ไป เนาะอีหล่า อ้า ตุ๊กตานี่ เพื่อนสนิทน้องหมวย
โดย
เห็นบ่ สองคนนี้บ่สนิทกันหลายที่สุด
โดย
อืม เจ้าก็มีเพื่อนอีกอยู่บ่ล่ะ หมู่
มี
มี ในเมืองบ่
ก็เป็นคน อั่น หยังวะ น้องเดินน้องผือนี่แหละ
โอ้ น้องเดินน้องผือ อีหล่าพอรู้อยู่บ่ อันว่าที่ยาย อั่น ยายเลาเลี้ยงหลานสองคนแล้วก็พ่อแม่เขาติดคุกนั่นล่ะ รู้อยู่บ่
หึ
หึ บ่เคยได้ยินบ่
บ่
อืม น้องหมวยเดะซะบ่ได้ยินบ่ล่ะ
บ่เคย
อืม
เลย
บ่เคยได้ยินเนาะ
โดย
<coughs> อ้า อยู่แถวใดเดะซะเนาะ คิดว่าอยู่เขตนี้ซะดอก บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิถามคนอื่นอีก
โดย
<laughs> อ่า ตุ๊กตา ตุ๊กตาน้องหมวย เรียนเก่งเก่งเด้อ พากันเรียนเก่งเก่งเด้อ
โดย
เรียนจนจบพู้น จบ ม. เจ็ด อยากสมัครการเรียนหยังก็ไปต่อ ถ้าเรามีทุนหรือว่ามีเงินหั้นนะอีหล่ะ
โดย
อืม ตั้งใจเรียน สู้ไปเรื่อยเรื่อย อย่าท้ออย่าถอย เพิ่นเรียนหยังก็ตั้งใจหูตั้งเลย ฟังเลย
โดย
<laughs>
แบบเวลาเพิ่นอธิบายหยังน่ะ
เออ
ปะก่อนบิ๊กซอแม่นต้องฟังก่อน
อืม บ่
บัดเพิ่นถามคืนแล้วเราสิบ่เข้าใจ
อ
บัดเวลาเพิ่นให้ลูกตอบนะ
ืม เพิ่นเคยบอกว่าตีกระดานว่าฟังฟังฟังนักเรียน
โดย ปะปึก อั่น ปะมิกปะปึ้ม
อื
บอกฟัง
ม
ฟังก่อน
อืม ผู้ชายผู้หญิงสอนเจ้าอีหล่ะ
ทั้งชายทั้งหญิง
อืม เพิ่นสลับกันบ่
โดย
โอ้
สลับวิชา
เออ
ทุกวิชา
อืม
วิชาดีแหน่
วิชาวิชาคณิตศาสตร์คนหนึ่ง
โดย
วิชาภาษาลาวคนหนึ่ง
โดย
ภาษาอังกฤษคนหนึ่งอีก
โดย
อืม เปลี่ยนกันแบบนั้นเนาะ
ภาษาอังกฤษ วรรณคดี ภาษาลาว ธรรมศาสตร์แม่นผู้ชาย
โอ
ถ้าหั้นแม่นแม่ยิง
้ เออๆๆๆ ก็คือว่าแหละการร่ำการเรียนถ้าเราบ่ตั้งใจใส่มันก็บ่รู้อีหล่าเอ้ย ส่วนหลายก็ตั้งใจใส่หั้นล่ะ
โดย
ถ้าเราเฮ็ดเมินเมินเราบัดลืมได้บาดนี้
โดย มันลืม
แม่นบ่
เพิ่นถามคืน เอ้า ลูกตอบเบิ่งดูบัดนี้
เออ
จื่อหยังได้แหน่ เพิ่นว่า
<laughs> เริ่มเสังแล้วบ่ล่ะ
โดย เริ่มแล้ว
โอ้เริ่มเสังเริ่มเรียนได้ขึ้นห้องแล้ว
โดย
ปีหน้ากะว่าได้ขึ้นห้อง ป. สาม ม. สามอยู่บ่
ได้ขึ้น
ได้ขึ้น
โดย
มั่นใจ
มั่นใจ
เออ
เพราะว่าเราเคยเสังมาแล้ว เราก็บ่ตก
อืมอืมเอ้าคือน้องหมวยนี่คือเคยอันนั้นมาแล้วบ่ล่ะแบบสอบเสังได้ที่หนึ่งที่สองเคยแล้วบ่แต่เรียนมานี่
ก็เพิ่นยัง คะแนนยังบ่ทันออก
โอ้ยยังบ่ได้ออก
โดย
อืมไปโรงเรียนได้กินหยังอีหล่ะแต่ละมื้อน่ะหึ
กิน
ส่วนหลายกินแต่น้ำ
เอ้าคือว่ากินแต่น้ำอะนะ
แต่น้ำ
มักกินแต่น้ำ
อื
มักกินแต่น้ำ
ม
ลงท้ายบ่ได้กิน
กินน้ำหยังแหน่ล่ะ
น้ำเป๊ปซี่ แล้วก็
น่ะ
โอ
น้ำโกโก้
อีหล่ากินน้ำเป๊ปซี่มันบ่ดีเด้อล่ะเด้อผู้ใหญ่เพิ่นก็แนะนำมาหลายอันนี้ เอฟ ซี เพิ่นเป็นห่วงทางน้องหมวยก็เช่นกันเด้อ
โดย
กินน้ำเป๊ปซี่นี่มันสิพาให้ลำไส้เราอืดและก็บ่อยากกินข้าวเพิ่นว่ามันมีสารกันบูดกันหยังบ่รู้หรอกเพิ่นเว้าหั้น
บางมื้อก็กินชาเขียวแบบนี้
อืมอย่ากินหลายเด้อล่ะเด้อถ้าว่างดได้ก็งดลดผ่อนนำ
โดย
อันตรายต่อสุขภาพเรามันบ่ดีต่อกระเพาะอาหารอืมจั่งใดก็ลดผ่อนเรื่องกินน้ำอัดลม
โดย
คือว่าน้ำอันนี้ก็บ่เป็นหยังอันนี้น้ำกวดแก้วเท่าใดอีหล่ะ
แปด
แปด
อ
พัน
ื
แซ่บติดใจไปซื้ออีกเด้อเนาะ
ม แซ่บบ่
อ้าวส่วนหลายเรามักกินแต่ชานมเดะ
กิน
แม่น
บ่กินคุมื้อบ่นี่
เราก็ได้กินมื้อนี้
เออ
หมู่
ลองเปิดใจเบิ่ง
แม่น
อาเปิดใจซื้อเอ
บ่ เราเราบ่ได้
อ
หมู่เพิ่นซื้อให้กิน
ซื้อกินโกโก้
ไผซื้อให้อีหล่ะ
แบบ อั่น แบบ อั่น หยังเกาะวะ หมู่สิมาแล้วเดะ แล้วเพิ่นว่ามีเงินแล้วเพิ่นก็ซื้อมาเผื่อ ตอนอิฐก็บ่คิดดอกว่าเพิ่นสิซื้อมาเผื่อ
โอ
แบบ
้
เราท่าเพิ่นเดะ ท่าเพิ่นเซ็งแล้วแล้วเพิ่นมาก็เพิ่นก็เอาให้
เออๆๆ
แล้วเราก็ลองชิมเบิ่งแล้วมันก็แซ่บ
อืม
ติดใจเลย
ติดใจเลยเอออาๆอาก็คือว่าแหละชิมไปตามรสชาติมันแม่ค้าชาวขายเพิ่นขายผู้ลางคนก็บ่แซ่บแหล้วเนาะอีหล่าเนาะ
โดย โดย
อืมขวดละแปดพันก็ไคอยู่แต่แถวอันพุ่นน่ะขวดละสิบปลายพันอีหล่าเอ้ยสิบสอง สิบสามพู้นใดอืมอันนี้ก็ยังถูกขวดเป็นพันกีบเนาะ
โดย
อืมคือว่ามื้ออื่นก็หยุดแล้วพักผ่อน
โดย
มื้อวันจันทร์เริ่มต้นใหม่อีก
โดย
อืมอือๆๆ ฮ่าก็สิเอาอันเงินไว้ให้อีหล่าทั้งสองเด้อไว้ซื้อน้ำกินเด้อล่ะเด้อ
โดย
มื้ออื่นก็สิพากันไปแถวนี้อยู่บ่เลาะอยู่บ่วันหยุดกะฮะหรือพักผ่อนอ่านหนังสือ
ก็พักผ่อน จดหนังสือ
เออดีดีดะเอ้ยพักผ่อนอ่านหนังสืออยู่เรือนอ่าไปก็พอได้อันบ่มีประโยชน์หยังถ้าเราบ่มีเวียกเนาะออกข้างนอกก็ได้เออไปดิ้นไปหัวซื่อๆอยู่เรือนเราก็อ่านหนังสือเราดีกว่า
โดย
อ่าความรู้ติดตัวเราอ่ะตอนนี้ก็คล้ายค่ำลงแลงแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากข้างน้องเพิ่นเนาะนะสิเอาเงินให้ก่อนให้น้องมวยไปซื้อน้ำซื้อหยังกินเด้อกับน้องตุ๊กตาเด้อ
โดย โดย
โดยอ่ะก็สิเอาเงินไว้ให้อีหล่าไปเรียนมื้อมื้อใหม่เนาะมื้อวันจันทร์ให้น้ำคนละแก้วเด้อ
โดย โดย
อ่ะเดืออยู่สองพันกีบก็ให้ซื้อขนมลูกอมกิน
โดย ขอบใจ
เออปันกันเด้อล่ะเด้อ
โดย
เอ้อพ่อพี่น้องเอ้ย
สิบพัน
เอ้อเป็นเพื่อนกันแบ่งกันบ่ได้ซื้อน้ำกินไปโรงเรียนมื้อวันจันทร์เด้อ
โดย
จั่งใดก็ประหยัดประหยัดแหละอีหล่าเอ้ย
โดย
เออมื้อมื้อจักพันให้น้องมวยใช้ล่ะ
ก็บางเทื่อก็สิบ สิบสอง
อืมชุดบัญญัติบ่
โดย
สมมุติใช้จ่ายอีหลีเด้ประมาณสิบซาวได้บ่
สิบ สิบห้า
สิบห้า
สูงสุดแม่นสิบห้า
อ่ะสิบห้านี่อีหล่ากินหยังแหน่
ก็น้ำแหน่ ลูกชิ้น ขนม
อืมข้าวเด้บ่ได้กิน
บ่ได้กิน บางมื้อเราอยากแรงแบบว่าเราก็อดมาหลายมื้อแล้วเราก็ขอแม่ แม่ให้เราแหน่สิบห้าพัน
ไปกินหยังอันนี้นะกินข้าวเปียก
ก็ข้าวเปียกก็บ่ได้กิน บ่ได้สู้กิน
เอ้าแล้วไปกินหยังแหละ
กินขนม
กินขนม
ขนมเพิ่นทอดขาย
โอ้แล้วข้าวเลย
โดย แล้วข้าวเลย
โอ้น้องมวยต้องปั้นข้าวแต่เรือนพี่ไปเนาะล่ะเนาะ
โดย
เจ้าถือไปอยู่บ่น้องตุ๊กตาบ่ได้ถือ
แต่เรือน
อาแบบไปตอนเช้าได้กินอยู่เรือน
โดย
และกลางเว็นได้มาพี่อืมโดยๆอ่ะจั่งใดก็ให้ทางอีหล่าไปพักผ่อนเด้อลูกเด้อ
โดย
โดยๆอ่ะจั่งใดทางเอื้อยก็กลับก่อนอ่ะสบายดีอ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็น้องเพิ่นมาก็ลัดเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> ถามน้องเพิ่นว่าเมื่อยบ่เพิ่นว่าบ่เมื่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ่าก็เพิ่นก็ตั้งใจร่ำใจเรียนพ่อแม่พี่น้องทางน้องมวยน้องตุ๊กตาเพิ่นเนาะเป็นหมู่เป็นคู่กันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮักแพงเบิ่งแยงกันทั้งสองเป็นตาฮักตาแพงพ่อแม่พี่น้องอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไว้พบไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี